แกงเหลืองนะครับ แกงเหลืองปักษ์ใต้นะครับ แกงเหลืองปักษ์ใต้เนาะ ใส่ปลานิล ใส่บุกุเตียด แล้วก็อันหน่อไม้ดอง ปลานิลหนุ่ม สูตรอันนครศรีธรรมราชนะครับ รสชาติเผ็ดจัดจ้าน เข้มข้นแต๊ๆ หม้อนี่กิ๋นได้ปู๊นนะ 3-4 วันปู๊นนะ ดู โอ้ อยากกิ๋นข้าวแล้ว ปลานิลจาน 20 บาท มีสองตั๋ว น้ำพริกต๋ำคนเดียวนะครับ ต๋ำเอง ดู เข้มข้นเนาะ โอ้ เหมาะแต๊ๆ